สวัสดีค่ะ พบกับครูศศิยาสาพิมพ์ในรายวิชาการบัญชีหน่วยงานภาครัฐ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบการบริหารงบประมาณแผ่นดินค่ะ
ความหมายของงบประมาณโดยสรุปหมายถึงแผนการดำเนินงานของรัฐบาลที่แสดงรายจ่ายตามวัตถุประสงค์พร้อมกับจำนวนรายรับ และแหล่งที่มาของรายรับในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ในการจัดทำงบประมาณแผ่นดินนะคะ เราจะต้องศึกษาพระราชบัญญัติวิธีการบริหารงบประมาณ ซึ่งฉบับล่าสุดจะเป็นฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเหตุผลในการใช้กฎหมายฉบับนี้เนื่องจากได้มีการยกเลิก พระราชบัญญัติฉบับเก่าๆ เนื่องจากใช้มาเป็นเวลานาน เห็นสมควรปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณ การบริหารงบประมาณรายจ่าย การควบคุมงบประมาณรวมถึงการประเมินผลและการรายงานการใช้งบประมาณ เพื่อให้กระบวนการจัดสรรงบประมาณของประเทศมีลักษณะที่มุ่งเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงบประมาณเป็นสำคัญ และเพื่อให้เกิดประโยชน์และความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาไว้เพื่อเป็นหลักในการบริหารงบประมาณแผ่นดินต่อไปค่ะ ความหมายของคำว่างบประมาณรายจ่ายตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่า คือจำนวนเงินอย่างสูงที่อนุญาตให้จ่ายหรือให้ก่อหนี้ผูกพันได้ ตามวัตถุประสงค์และภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย เรามาดูคำศัพท์ในพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามมาตราสี่ต่อนะคะ งบประมาณรายจ่ายข้ามปี คืองบประมาณที่มีระยะเวลาในการใช้ได้เกินปีงบประมาณตามวัตถุประสงค์ ภายในระยะเวลาที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย กฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายหมายหมายความว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พระราชบัญญัติรายจ่ายเพิ่มเติม หรือพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่าย แล้วแต่กรณีค่ะ ปีงบประมาณหมายความว่าระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาของปีหนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยาของปีถัดไป เช่น ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มต้น หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ้นสุด สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหก สิบแปด เงินนอกงบประมาณหมายความว่าบรรดาเงินทั้งปวงที่หน่วยงานรัฐจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือจากนิติเหตุหรือ กรณีใดๆที่ต้องนำส่งคลังแต่มีกฎหมายอนุญาตให้สามารถเก็บไว้ใช้ได้โดยไม่ต้องนำส่งคลัง หนี้หมายความว่าข้อผูกพันที่จะต้องจ่ายหรืออาจจะต้องจ่ายเป็นเงินสิ่งของหรือบริการไม่ว่าจะเป็นข้อผูกพันอันเกิดจากการกู้ยืมการค้ำประกันการซื้อหรือการจ้างโดยใช้เครดิตหรือจากการอื่นๆเงินจัดสรรหมายความว่าส่วนหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายที่แบ่งสรรให้จ่ายหรือให้ก่อหนี้ผูกพันระยะเวลาหนึ่ง หน่วยรับงบประมาณหมายความว่าหน่วยงานของรัฐที่ขอรับหรือได้รับจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายและให้หมายความรวมถึงสภากาชาดไทยด้วย หน่วยงานของรัฐส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนนี้นะคะจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมต่างๆค่ะ หน่วยรับงบประมาณหมายความว่าหน่วยงานของรัฐที่ขอรับหรือได้รับจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายและให้หมายความรวมถึงสภากาชาดไทยด้วย หน่วยงานของรัฐส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนนี้นะคะจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมต่างๆค่ะ เราก็ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับระบบบริหารงบประมาณตอนต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้เรื่องการบริหารงบประมาณในหัวข้อต่อไปอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ